ครับเชิญครับ
กิจนะครับของท่านนัดหมายเวลา 11 นาฬิกานะครับต้องขออภัยในส่วนของ เป็นการให้กำลังใจนะครับ
กดกันไปหน่อยจะได้ไม่ตกเฟรมนะ
ตอนนี้ท่านมาเยี่ยมชมให้ครบทุกบูธนะครับเป็นการให้กำลังใจแล้วก็
มันหน่อย
พูดคุยนะครับ
ครับเชิญครับ
ท่านมีภารกิจเวลา 11 นาฬิกานะครับต้องขอไป ทาง เครือข่ายด้วยนะครับ แต่ว่าแขกผู้มีเกียรติครับแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมทั้งของจังหวัดนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับยังอยู่กับเรานะครับกิจกรรมต่อเนื่องต่อจากนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอชุมชนต้นแบบนะครับชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ Age Friendly Community นะครับโดยทีมของเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีนะครับ และในช่วงบ่าย จะเป็นการบูรณาการขับเคลื่อนนโยบายนะครับรับมือคนสูงวัยระดับเขตสุขภาพนะครับโดยท่านดร.สภาผู้แทนราษฎรนะครับ เพราะฉะนั้น กิจกรรมในวันนี้เราจะมีทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย ครับและตามด้วยเวทีเสวนานะครับ
ได้มาตอนเช้าตอน ฝนตกตลอดทางเลยค่ะตั้งแต่ชัยนาท
เมื่อวานผมมา ช่วงเช้า มาบ้านตี 5
ในชัยนาทเราจัด
ดีกันเลยนะ
NCD NCD
เป็นอินฟูอ่ะ พวกในกรมสสก็ส่งมาที่ช่วย contribute ให้หน่อย เราก็ซัดลงเว็บเลย ชวนเข้าเป็นอินฟูกัน ไหนยังขายจ้างโชว์เองเลย ให้เขาแปะให้เขาบอก แต่ เขาก็ไม่กล้าปรับ
ผมว่าท่านรองผู้ว่าจะขอคนละขวด